สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U สิบเก้า ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม อัปเดตตารางคะแนนล่าสุดคุณผู้ชมสำหรับทีมชาติไทยในกรุ๊ป C นะครับมีโอกาสเข้ารอบลึกอยู่นะสำหรับคะแนนล่าสุดตอนนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็มีสองคู่พลิกล็อกนะครับเมื่อคืนนี้แทบไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้บราซิลแพ้ให้กับบัลแกเรียแล้วก็เกาหลีใต้ชนะเซอร์เบียคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันทั้งหมดนะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันนัดสุดท้ายของทีมชาติไทยถ้าเกิดว่าชนะนะครับมีลุ้นเข้ารอบแน่นอนคุณผู้ชม สำหรับผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับกรุ๊ป C นะครับมีสามคู่ บราซิลพบกับบัลแกเรียโดยที่บราซิลแพ้บัลแกเรียไปหนึ่งต่อสามเซตด้วยสกอร์ สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด นะครับทำให้บัลแกเรียเก็บแต้มไปได้สามแต้มสำหรับแมตช์นี้ นี่ก็เป็นคู่หนึ่งนะคุณผู้ชมถือได้ว่าเป็นคู่ที่พลิกล็อกนะครับหลายท่านก็มองว่าบราซิลเหนือกว่าแต่บัลแกเรียก็เอาชนะบราซิลไปได้นะครับแล้วก็คู่ต่อมานะครับเป็นเปรูพบกับแคนาดาคุณผู้ชมสำหรับผลการแข่งขันนะครับ เปรูเอาชนะแคนาดาไปได้สามต่อสองเซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ สิบห้าต่อสิบสอง ทำให้เปรูนะครับเก็บแมตช์การชนะแมตช์แรกไปได้นะครับได้สองแต้มนะคุณผู้ชมเพราะว่าชนะไปสามต่อสองเซตนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ คู่ต่อมาก็คืออิตาลีพบกับไทยคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้อิตาลีเอาชนะทีมชาติไทยไปได้สามต่อศูนย์เซตนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะคุณผู้ชมทีนี้นะครับสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูไลฟ์สดเนี่ยนะครับจะรู้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเซตแรกเซตสองเซตที่สามนะครับทีมชาติไทยถือได้ว่า แก้เกมไม่ค่อยได้นะครับสำหรับในเรื่องของการเล่นกับอิตาลีนะครับหนึ่งก็คืออิตาลีตัวสูงใหญ่กว่านะครับสองคืออิตาลีเสิร์ฟหนักกว่านะครับการเสิร์ฟของอิตาลีเนี่ยค่อนข้างรับลำบากทีมชาติไทยรับบอลแรกยากนะครับบอลแตกง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเกมรุกเราเป็นรองเขาแล้วก็การเปิดเกมรุกของเรานะครับยังไม่หลากหลายเท่าที่ควรเรื่องของ บล็อกของอิตาลีนะครับเขาทำได้ดีมากกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาดักบอลของทีมชาติไทยได้ตรงแล้วก็ถูกจุดนะรวมถึงอิตาลีนะครับมีความแข็งแกร่งในเรื่องของเกมรุกนะครับก็คือเขารุกทีไรเนี่ยนะครับเขาสามารถทำแต้มได้ก็เพราะว่า สำหรับทีมชาติไทยเองเนี่ยนะครับเกมรับนะครับถือได้ว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรถามว่าเหนียวไหมอันนี้แอดมินก็ขอชมนะว่าน้องๆเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะสำหรับในเรื่องของการรับบอลเนี่ยนะครับแต่ว่า เรื่องของการที่เราจะขึ้นดักบล็อกของอิตาลีเนี่ย ก็คือการเคลื่อนไหวความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยยังน้อยแล้วก็เราขึ้นบล็อกไม่ทันนะคุณผู้ชมมันก็จะได้แค่บางลูกนะส่วนใหญ่เนี่ยบล็อกไม่ทันแล้วก็บางทีอาจจะบล็อกผิดจุดนะครับบางทีอาจจะขึ้นลงเนี่ยนะครับไม่มีเสถียรภาพนะครับในการที่จะทำการบล็อกนะครับให้กับอิตาลีได้เนี่ยคืออย่างนี้คุณผู้ชมอิตาลีเนี่ยนะครับเขามีเกมรุกที่หลากหลายด้วยอีกอย่างหนึ่งคืออิตาลีเนี่ยนะครับเขาสามารถตีบอลได้หลายแบบแต่นะครับเราจะมีนะครับเท่าที่แอดมินเห็นนะเราจะมีผู้เล่นหมายเลขสิบกับหมายเลขสิบสองของทีมชาติไทยนะค่อนข้างที่จะ ขึ้นตีได้ดีเหมือนกันนะครับอย่างน้องหมายเลขสิบเนี่ยนะครับเขาตีริมเส้นได้ดีมากเลยตอนนี้นะครับตีริมเส้นข้างๆเนี่ยนะครับก็ลงถูกจุดนะแล้วเขาก็ตีฉีกบล็อกได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้แต่ด้วยเสถียรภาพนะครับทั้งหมดเนี่ยมองเป็นระบบในทีมทีมชาติไทยยังเป็นรองทีมชาติอิตาลีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทำให้ในวันนี้นะครับทีมชาติไทยแพ้ให้กับอิตาลีไปศูนย์ต่อสามเซตนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับทีนี้เนี่ยครับมาดู skill แต่ละคะแนนคุณผู้ชมสำหรับ skill แต่ละคะแนนเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะเป็นตัวยืนยันว่าเราแพ้จุดไหนบ้างนะครับ Point last set นะครับอิตาลีได้ยี่สิบห้าไทยได้สิบเก้านะครับอันนี้ก็ยังถือว่าได้น้อยกว่าอิตาลีรวมถึงการเสิร์ฟ เอช เห็นไหมครับคุณผู้ชมอิตาลีเสิร์ฟ เอช ไปถึงสิบสี่แต้มคุณผู้ชมส่วน ทีมชาติไทยได้สี่แต้มครับ ซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยนะครับมีแค่ผู้เล่นบางคนที่สามารถที่จะเสิร์ฟ เอช ได้ดีนะครับ แล้วก็อิตาลีเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขามีผู้เล่นแทบจะทุกคนสามารถที่จะเสิร์ฟ เอช ได้นะหรือว่าเสิร์ฟได้หนักนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นการเสิร์ฟนะครับส่วนเรื่องของเกมรุก Attack เนี่ยนะครับอิตาลีได้ถึงสามสิบเจ็ดทีมชาติไทยได้ยี่สิบห้าเนี่ยครับการเปิดเกมรุกของทีมชาติไทยได้น้อยเนื่องจากว่า เรียกง่ายๆว่าเราตีไม่ค่อยผ่านบล็อกเท่าไหร่คุณผู้ชมทำให้มันกดดันเรื่องของเกมนะครับในการเล่นต่อนะไม่ใช่ว่าเด็กๆไม่มีทักษะมีทักษะนะครับแต่ว่าการที่เราจะเอาชนะบล็อกอิตาลีได้เนี่ยมันต้องใช้เกมรุกที่ซับซ้อนกว่านี้หรือว่าอาจจะต้องหลากหลายกว่านี้แต่ว่าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นทำให้เราตีติดบล็อกบ่อยนะครับก็เกมรุกเราไม่ค่อยมีศักยภาพเท่าที่ควรนั่นเองนะส่วนอิตาลีนะครับเกมรุกเขาได้เยอะเพราะว่าทีมชาติไทยดักบล็อกอิตาลีไม่ค่อยได้นะครับก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าในเรื่องของการดักบอลนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรรวมถึงนะครับเราอาจจะมี ความสูงนะครับที่เป็นสัดส่วนที่ไม่ เท่าเขานะครับแล้วทำให้เขาเนี่ยบางทีเขาตีบอลสูงหรือว่าบางทีเขาอาจจะมีทักษะในการตีบอลฉีกทำให้เราดักบล็อกไม่โดนแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นในเรื่องของเกมรุกนะครับแล้วก็เรื่องของการทำ error นะครับสำหรับวันนี้ทีมชาติไทยทำ error ไปเยอะกว่าอิตาลีตั้งเก้าแต้มนะ ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ error ไปสามสิบเอ็ดส่วนอิตาลี error ยี่สิบสองนะครับก็มาจากเรื่องของเกมเสิร์ฟนะครับสำหรับทีมชาติไทยเอง แล้วก็เรื่องของเกมบล็อกเห็นไหมครับเกมบล็อกอิตาลีบล็อกได้ถึงเจ็ดนะส่วนทีมชาติไทยบล็อกได้สามนะครับ คะแนนอาจจะไม่ห่างมากคุณผู้ชมแต่ว่าด้วยระบบนะครับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยเวลาทีมชาติไทยขึ้นตีเนี่ยมันจะติดบล็อกบ่อยนะครับบางทีติดบล็อกนะครับ ขึ้นตีเนี่ยสองรอบสามรอบนะครับซึ่งบางทีทีมชาติไทยก็รองบอลกลับคืนมาได้แต่ว่ามันก็ยังรุกกลับยากเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะครับแอดมินก็มองว่าสำหรับทีมชาติไทยเหนียวนะไม่ใช่ไม่เหนียวนะการเล่นเนี่ยถือว่าเหนียวนะครับสำหรับเกมรับเนี่ยนะครับเรื่องการรับบอลเนี่ยเหนียวแต่ว่าเรื่องของการเปิดบอลแรกก็ยังลำบากอยู่ถ้าเกิดว่าเจอคู่ต่อสู้ที่เสิร์ฟหนักๆนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำการปรับแก้ไขนะครับก็คือเรื่องของเกมรุกที่หลากหลายขึ้นถ้าเกิดว่าจะต้องเอาชนะทีมยุโรปต่อไปก็มาลุ้นเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยต่อไปนะครับน้องๆถือว่ามีทักษะการเล่นที่ดี พอสมควรเหมือนกันนะ ทั้งนี้นะครับเราก็มาให้กำลังใจกันคุณผู้ชมทีนี้นะครับ สำหรับ เรื่องของตารางคะแนนเดี๋ยวแอดมินสรุปตอนท้ายนะครับ มาดูอีกคู่หนึ่งคุณผู้ชม สำหรับคู่นี้นะครับก็คือเซอร์เบียกับเกาหลีใต้คุณผู้ชมผลปรากฏนะครับอันนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่คนเกาหลีใต้เนี่ยนะครับมีความสุข เกาหลีใต้เอาชนะเซอร์เบียไปได้คุณผู้ชมสามต่อสองเซตนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบหก สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็สิบห้าต่อสิบเอ็ดคุณผู้ชมชนะเซอร์เบียนะสามต่อสองเซตเป็นสิ่งที่คนเกาหลีใต้นะครับถึงขั้นว่าภูมิใจกันมากๆเลยนะตอนนี้นะครับซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยนะครับทีมชุดนี้ค่อนข้างเล่นดีนะแอดมินไปดูแล้วนะครับ คือเรียกง่ายๆว่าเขาจะเป็นความหวังในอนาคตของทีมชาติชุดใหญ่เลยก็ว่าได้ความคล่องตัวในการเล่นนะครับเรื่องของเกมบล็อกเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะดักบล็อกเซอร์เบียได้ดีเหมือนกันนะ จนทำให้เขาเนี่ยนะครับชนะไปได้และที่สำคัญคุณผู้ชมเกาหลีใต้เนี่ยชนะไปก่อนถึงสองเซตเลยนะนะครับแล้วก็สองเซตหลังมาเป็นเซอร์เบียเอาคืนนะครับแล้วก็มาปิดแมตช์ในเซตที่ห้าสำหรับเกาหลีใต้ก็ทำไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นผลการแข่งขันที่หลายคนบอกเลยว่าพลิกล็อกมากๆนะครับบางคนบอกว่าเซอร์เบียน่าจะชนะ สามศูนย์ แต่ที่ไหนได้เกาหลีใต้เอาชนะไป สามต่อสอง เซตนั่นเองคุณผู้ชม นี่ก็เป็นเรื่องของการแข่งขันนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเม็กซิโกกับญี่ปุ่นอันนี้แอดมินก็เอามาให้ดูนะครับเพิ่มเติมผลปรากฏนะครับทีมเอเชียของเรานะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็เอาชนะเม็กซิโกไปได้ สามต่อศูนย์ เซตคุณผู้ชมด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ถ้าใครได้ดูนะถ้าเกิดว่าดูฟอร์มการเล่นเม็กซิโกก็ตัวใหญ่นะคุณผู้ชมส่วนญี่ปุ่นก็ตัวใหญ่เหมือนกันแต่ทั้งนี้นะครับ ญี่ปุ่นก็ยังเป็นรองเรื่องของความสูงนะครับในบางคนเหมือนกันนะแต่ญี่ปุ่นก็สามารถที่จะเอาชนะเม็กซิโกไปได้สามต่อศูนย์เซตแล้วก็คะแนนค่อนข้างขาดลอยด้วยนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับว่าสำหรับวงการวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขามีเรื่องของการพัฒนาทักษะการเล่นที่พยายามที่จะเอาชนะสำหรับทางโซนที่ตัวสูงใหญ่ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวของการแข่งขันนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับตารางคะแนนตอนนี้คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยยังมีลุ้นนะย้ำว่าทีมชาติไทยยังมีลุ้นนะครับที่จะเข้ารอบที่ลึกขึ้นสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู สิบเก้า นะครับชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม คือมันมีทั้งหมดนะครับสี่กรุ๊ปกรุ๊ป A B C D นะคุณผู้ชม ทีนี้ทีมชาติไทยอยู่กรุ๊ป C นะครับก็จะประกอบไปด้วยอิตาลีบราซิลไทย เปรูแคนาดาแล้วก็บัลแกเรียนะครับซึ่งกติกานะครับทางที่ เอฟ ไอ บี บี เนี่ยนะครับเขาแจ้งมาก็คือเขาจะ คัดเอาทีม หนึ่งถึงสี่ นะครับในแต่ละกรุ๊ปแต่ที่ดีที่สุดคะแนนที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับเพื่อผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรามองตารางอันนี้แอดมินนะครับรวบรวมมาเองเลยนะเพราะว่าแอดมินติดตามการแข่งขันมาโดยตลอดนะ ซึ่งตอนนี้รั้งอันดับที่หนึ่งคืออิตาลีนะครับสำหรับกรุ๊ป C นะอิตาลีเนี่ยนะครับแข่งสี่ชนะสี่เลยนะครับไม่มีแพ้มีสิบสองแต้มอันดับสองจะเป็นบราซิลนะครับแข่งสี่ชนะสามแพ้หนึ่งนะครับมีเก้าแต้มอันดับสามเป็นบัลแกเรียแข่งสี่ชนะสามแพ้หนึ่งเหมือนกันนะครับมีเก้าแต้มอันดับที่สี่จะเป็นทีมชาติไทยนะครับ แข่งทั้งหมดสี่นะครับชนะหนึ่งแพ้สามมีสามแต้มส่วนอันดับห้าตอนนี้เป็นเปรูคุณผู้ชมซึ่งเขาก็แข่งสี่ชนะหนึ่งแพ้สามมีสองแต้มเนื่องจากว่าเอาชนะแคนาดาได้สามต่อสองเซตก็เลยมีสองแต้มนะแล้วก็แคนาดานะครับตอนนี้นะครับ แข่งสี่นะครับแพ้หมดเลยนะครับ แต่ว่ามีอยู่หนึ่งแต้มเนื่องจากว่าแพ้ให้กับทางเปรูไปสองต่อสามเซตนั่นเองคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับตารางการ แข่งขันนะครับที่เป็นตารางคะแนนทั้งหมดนะครับตามสรุป ผลการแข่งขันนั่นเองนะก็มาลุ้นกันคุณผู้ชมแมตช์สุดท้ายนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติแคนาดาคุณผู้ชม สำหรับแมตช์นี้นะครับ เราจะต้องชนะเท่านั้นนะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเกิดว่าชนะสามต่อศูนย์หรือว่าสามต่อหนึ่งเซตจะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะ confirm ได้ว่าเราผ่านเข้ารอบแน่นอนเปรูตามเราไม่ทันนะครับเพราะว่าเปรูตอนนี้มีแค่สองแต้ม เปรูนะครับจะพบกับบัลแกเรียถึงเปรูจะชนะบัลแกเรียได้เขาก็จะได้แค่ห้าแต้มถ้าเกิดว่าเราชนะ แคนาดาได้ สามต่อศูนย์ หรือ สามต่อหนึ่ง เราก็จะเป็น หก แต้ม สำหรับแคนาดาเองคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเขาเอาชนะทีมชาติไทยแมตช์นี้ได้ สมมุติว่าเขาชนะขาดไปเลยเนี่ย สามต่อศูนย์ หรือ สามต่อหนึ่ง เนี่ยเขาก็มีโอกาสเข้ารอบนะ เพราะว่านะครับเท่าที่แอดมินดูเนี่ยเปรูพบกับบัลแกเรียแอดมินคิดว่าบัลแกเรียน่าจะชนะเปรู ถ้าเกิดว่าบัลแกเรียชนะเปรูไป เปรูก็จะเหลือแค่สองแต้ม ทีมชาติไทยถ้าแพ้ทางแคนาดาไปเนี่ยนะครับก็จะมีแค่สามแต้ม ถ้าเกิดว่าแคนาดาเนี่ยนะครับเอาชนะทีมชาติไทยได้เนี่ยสามต่อศูนย์หรือ สามต่อหนึ่ง ก็จะได้สามแต้ม แล้วก็ไปบวกกับแต้มหนึ่งที่เหลือเป็นสี่แต้ม มันก็จะกลายเป็นแต้มที่แซงทีมชาติไทยโดยปริยายเลยนะครับทำให้แคนาดาสามารถเข้ารอบได้ เพราะฉะนั้นนะครับแมตช์นี้เนี่ยนะครับทีมชาติไทยจะต้องเอาชนะแคนาดาให้ได้เท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องชนะ สามต่อหนึ่ง หรือ สามต่อศูนย์ นะครับจะปลอดภัยดีที่สุด ถามว่าชนะ สามต่อสอง ได้ไหมก็ชนะได้นะครับ หรือแพ้ สองต่อสาม ได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าไม่ควรแพ้ดีที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องเก็บ สาม แต้มนี้ให้ได้อย่างมั่นคง เพื่อที่จะมีเปอร์เซ็นต์เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายของกรุ๊ป C เนี่ยนะครับ เป็นรอบ สิบหก ทีมของทุกกรุ๊ปเลยเนี่ยนะครับ ทั้งรายการเนี่ยเราจะต้องเอาชนะให้ขาดนะครับสำหรับแมตช์ที่พบกับแคนาดา ทีนี้นะคุณผู้ชม วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันนี้คุณผู้ชม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีนะครับ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติแคนาดา ก็มาส่งแรงเชียร์ให้กำลังใจกัน ถ่ายทอดสดก็คือช่อง volleyball world นะครับ ซึ่งเป็นช่อง YouTube คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ ที่อยากจะสะดวกในการรับชมแอดมินแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิป ใต้คำบรรยายสามารถกดเข้าไปดูได้เลย เป็นลิงก์ที่เขาตั้งค่าเอาไว้ในการถ่ายทอดสด ระหว่างคู่ของแคนาดาพบกับทีมชาติไทยโดยเฉพาะนะครับ คุณผู้ชมจะได้หาเจอง่ายๆ แล้วก็กดเข้าดูได้เลยนะ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ที่นำมาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬา สวัสดีครับ